สวัสดีค่ะ One Day Channel นะคะ รอบที่แล้วนี้เราไปเก็บผักที่ไร่กันนะคะ รอบนี้เราจะเอาวัตถุดิบที่ครั้งที่แล้วเราเก็บได้นะคะ วันนี้จะมาทำน้ำพริกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นมะเขือนะคะ ที่มีรสขมนะ พริกนี่ก็จะเอาที่ไร่นะคะ แล้วก็จะมีพริกหยวกนะคะ เอ่อ พี่สาวเอามาฝากนะคะ เอ่อ หลังจากนี้เราก็ไปย่างเลยเลยนะจ๊ะ อันนี้พริกหยวกกระเทียม แล้วก็มะเขือที่มีรสขมนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าเมื่อกี้เราเอาไปย่างเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมปลาทูเอาไปย่างนะคะ อันนี้ปลาทูซื้อมาที่ตลาดนะคะ สองตัวยี่สิบแปดบาท เดี๋ยววันนี้เราจะทำน้ำพริกปลาทูกับน้ำพริกหนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างให้สุกทีเดียวแล้วก็ค่อยไปตำนะคะ หลังจากที่เราย่างพริกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาเปลือกของพริกออกนะคะ แล้วก็จะมาเตรียมตัวหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็เตรียมเอามาตำได้เลยนะคะ กระเทียมกับตะไคร้นี่ก็คือเมื่อกี้ย่างเสร็จแล้วนะ อันนี้เราก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่กระเทียมที่ย่างได้ แล้วก็ใส่พริกหยวกนะคะ อันนี้จะตำน้ำพริกหนุ่มไปก่อนนะ อันนี้จะเตรียมไว้ไปกินที่ทำงานนะคะ แล้วก็เอาไว้กินที่บ้านนะคะ น้ำพริกหนุ่มนี่เป็นน้ำพริกที่แบบชอบกินที่สุดเลยนะ อันนี้ก็จะผสมมะเขือที่มีรสขมไปด้วยนะ ประมาณสามลูกนะคะ จริงๆตัวนี้ถ้าเกิดเอาไปตำแบบไม่ได้ใส่น้ำพริกหนุ่ม ใส่น้ำพริกพริกปกติก็ได้ เอาไปแบบย่างแล้วก็มาตำเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะทำง่ายมากเลยนะ ใส่แค่พริก เกลือ ชูรส แล้วก็พริกหยวกนะคะ แล้วก็มาตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราตำได้เนี่ย เราก็จะมาชิมว่ารสชาติได้ที่หรือยัง ถ้าได้ที่ก็แค่นั้นเลยนะ ทำง่ายมาก ใครๆก็ทำได้นะคะ แต่ที่สำคัญคือเราต้องเอาพริกเอาไปย่างก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตำน้ำพริกปลาทูนะคะ อันนี้คือเมื่อกี้เราย่างไปทีเดียวเลยนะ ตัวนี้ก็จะผสมตะไคร้นะคะ เอาไปย่างเนาะ แล้วก็พริกชี้ฟ้ากระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่พริกเกลือชูรสนะคะ เอามาตำให้ละเอียดก่อน ตำให้ละเอียดได้ที่เนี่ย เราค่อยใส่เอ่อปลาทูที่เมื่อกี้ย่างไปนะคะ ปลาทูนี่ก็คือเมื่อกี้เอาไปแกะ เอากระดูกออกเรียบร้อยแล้วนะ ก้างปลาอะไรนี้ไม่มีละ เดี๋ยวตำให้สักพักหนึ่งให้มันละเอียดก่อนแล้วค่อยใส่ปลาทูนะคะ อันนี้คือแกะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยังไม่ละเอียดพอเดี๋ยวตำอีกนิดนึงนะคะ เพื่อรสชาติมันจะได้อร่อยนะคะทุกคน อันนี้เราจะใส่ปลาแล้วนะคะ ปลาคนถ้าคนไหนมีปลาเยอะปลาน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่อันนี้คือตามแบบง่ายๆกินเองที่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำขายเนาะ มีอะไรก็ใส่นะคะ อันนี้ตามใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานไว้รับประทานได้เลยนะคะ อันนี้เตรียมเลย ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ ส่วนข้างๆจะเป็นน้ำพริกหนุ่ม เดี๋ยวอันนี้เสร็จเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ
อันนี้น้ำพริกหนุ่มนะคะ ส่วนอันนี้น้ำพริกปลาทูนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เข้ามาดูให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ